สวัสดีครับเฟิร์สนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิว Qiaodan Feiying Plaid 1.5 เล่าถึงการใช้งานที่ผมใช้มา 50 กิโลนะครับ ก็เราก็จะมาพูดถึงสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ upper ก็จะเป็นแบบผ้า knit ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีความโปร่ง ยืดหยุ่นดีนะครับ ระบายอากาศได้ดีมากเลยนะครับ สังเกตดูว่าก็จะเห็นทะลุถึง insole ข้างในเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแบบไม่มีลิ้นรองเท้านะครับ จะเป็นแบบลิ้นแบบติดที่ upper เลยนะครับ หรือที่เขาจะเรียกว่า sock light นะครับ ก็คือเหมือนให้ความรู้สึกเหมือนสวมถุงเท้าไปนะครับ สวมเข้าไปแล้วก็ดึง pull tab pull tab ก็จะมีทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ดึง pull tab แล้วก็สวมเท้าเข้าไปเล่นเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ heel counter นะครับ ก็จะมีการบุนุ่มมานะครับสองข้าง ปกติผมจะมีปัญหากับตรงเอ็นร้อยหวายข้างหลังนิดหน่อยนะครับ เวลาใส่รองเท้าเนี่ยมันจะชอบโดนบาดแต่ว่าคู่นี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ใส่แล้วล็อกกระชับข้อเท้าดีครับ ในส่วนของ insole นะครับเขาจะแปะกาวมานะครับ ไม่สามารถดึงออกได้ ส่วน midsole นะครับ midsole จะใช้เป็นโฟมกังฟูโปร HP นะครับ หรือที่เขาเรียกรองเท้านี้ว่ากังฟู เพราะว่ามันเขียนว่ากังฟูตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดบางคนเขาก็จะไม่รู้จักว่า Qiaodan คือยี่ห้ออะไรนะครับ แต่ถ้าบอกว่ารองเท้ากังฟูอาจจะรู้จักกันนะครับ ในส่วนของ drop นะครับ ข้างหลังจะมีความหนา 37 มิลนะครับ ข้างหน้า 30 นะครับ drop 7 น้ำหนักนะครับ เดี๋ยวผมชั่งให้ดูนะครับว่าน้ำหนักเท่าไหร่ ในส่วนของน้ำหนักนะครับ คู่นี้จะเป็น 11 US นะครับ 45 EU หนัก 237 กรัมนะครับ น้ำหนักโอเคมากเลยนะครับสำหรับรองเท้า racing ในส่วนของแผ่นคาร์บอนนะครับ เขาจะมีชื่อรุ่นว่าแผ่น Q Arc Plate นะครับ แผ่นนี้ก็ค่อนข้างแข็งเลยนะครับ ลองดัดให้ดูนี่แข็งมากนะครับ แต่ว่าข้อควรระวังเลยนะครับสำหรับรองเท้ามีแผ่นคาร์บอนนะครับ เราอย่าไปดัดมันจนหักงอนะครับ เพราะว่าแผ่นคาร์บอนนี่หักกันมานักต่อนักแล้วนะครับ ที่นักรีวิวเขาหักให้ดูวันนั้นนะเขาไม่ได้ซื้อรองเท้าเอง หรือว่าเขาเอามาทำคอนเทนต์นะครับ ซึ่งถ้าเราหักเนี่ยซื้อรองเท้าใหม่เองแน่นอนนะครับ ในส่วนของเอาโซนะครับ พื้นก็จะเป็นพื้นยางแบบนี้นะครับ หน้าตามันเหมือนไม่ค่อยเกาะนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันเกาะพื้นดีมากนะครับ แล้วก็ทนมากเลย อันนี้ผมใช้มา 50 กิโลแล้วนะครับทำความสะอาดก่อนมาถ่ายคลิปนะครับ แค่เอาผ้าเช็ดออกนิดหน่อยนะครับ แล้วดูเลยครับ ความสึกนี่น้อยมากๆเลยนะครับ จะมีตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ที่สึกแบบเห็นได้ชัดนะครับ ทนมากๆครับ พื้น แบบนี้ลืมบอกไปในส่วนของเชือกนะครับ อันนี้ ผมชอบมากๆเลยนะครับ เชือกแบบนี้นะครับ เชือกเขาเนี่ยจะมี เหมือนปมๆเนี่ยครับ แล้วเวลาเรามัดเนี่ยมันจะหลุดยากมากนะครับบางทีผมมัดเสร็จนะครับคลายเชือกออกมาเนี่ย บางทีปมมันยังติดกันอยู่เลยนะครับ เชือกไม่หลุดออกมาเลยครับ สเปคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ มาเล่าถึงการใช้งานนะครับ หลังจากที่ผมใช้ไป 50 กิโลแล้วนะครับ พูดถึงการสวมใส่ก่อนนะครับ สวมใส่เนี่ยผมโคตรชอบเลยนะครับ เพราะว่ามันเหมือนใส่เนี่ยเหมือนสวมถุงเท้าจริงๆครับ สวมฟุบเข้าไปเลย แล้วก็หน้าเท้าเนี่ย ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ โปร่งสบายครับตรงหน้าเท้า แล้วก็ข้างหลังนี่ ล็อกติดเท้าดีมากครับ เวลาเราวิ่งออกไปนะครับ จะไม่รู้สึกส้นหลุดเลยนะครับ แล้วก็โฟมนะครับ มันโคตรนุ่มเลยครับ โฟม ตั้งแต่ผมใช้รองเท้าวิ่งมานะครับ ผมว่าคู่เนี่ย ผมให้เป็นรองเท้าที่นุ่มที่สุดแล้วนะครับ อันดับหนึ่งเลยครับ ในความนุ่ม มันนุ่มมากๆ คือ เราจะวิ่งช้าวิ่งเร็วเนี่ยครับ ได้หมดเลยครับ มาเริ่มถึงการเดินก่อนนะครับ การเดินเนี่ยผมว่าคู่เนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับการเดินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า โฟมเนี่ยมันจะมีความนุ่มเด้งมากๆนะครับ แล้วก็จะมีการหยุ่นๆนิดๆนะครับ คือถามว่ามั่นคงไหมมันมั่นคงนะครับ ข้างหน้าเนี่ยมั่นคงมากๆ แต่ว่า ด้านหลังเนี่ยมันจะมีการหยุ่นๆของโฟมนิดหน่อยนะครับ เวลาเราเดินทำให้รู้สึกแบบเมื่อยเท้านะครับทำให้ข้อเท้าเราเนี่ยทำงานกล้ามเนื้อเนี่ยทำงานหนักมากครับ แล้วก็เพจ7เพจ8เนี่ย พูดถึงการวิ่งช้าเนี่ยโอเคเลยนะครับ คู่นี้วิ่งช้าเนี่ยมันจะเด้งไปเรื่อยๆ แล้วก็แต่ว่าสังเกตเลย มันจะพาเรา เร่งไปตลอดนะครับสำหรับเพจ7เพจ8เนี่ยผมพยายามคุมเพจ7เพจ8แต่ว่ารองเท้าเนี่ยมันพยายามพาวิ่งไป ขึ้นไปเพจ6แบบไม่รู้ตัวเลยนะครับ แล้วก็พอทำความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเพจ5ครึ่งขึ้นไปเนี่ยโฟมมันจะรู้สึก firm ขึ้นครับ ในความนุ่มเด้งเนี่ยมันยังจะมีเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะมีความ firm แล้วก็แผ่นเนี่ยจะทำงานมากขึ้นครับ คือมีการดีดอาการดีดยกส้นออกไปแล้วก็เหมือนแบบแทบจะตัวลอยเลยครับ เวลาผมวิ่ง แล้วก็พื้นเนี่ยจะเกาะมากเลยนะครับทำให้ยึดเกาะได้ดีเลยนะครับ ผมยังไม่ได้วิ่งโดนน้ำเยอะนะครับ แต่ว่าน้ำขังนิดๆหน่อยๆเนี่ยไม่มีลื่นนะครับ คู่นี้คือหน้า ตาพื้นเนี่ยมันเหมือนจะแบบไม่ค่อยเกาะนะครับ แต่ว่า เกาะค่อนข้างดีเลยครับ แล้วก็ทนมากๆนะครับ 50 กิโลแล้วก็ยังไม่ค่อยสึกเลยครับ แล้วสำหรับการวิ่งทำความเร็วที่แบบเร็วมากๆ ต่ำกว่า 5 ผมพบว่าแถวแถว4ครึ่งเนี่ย มันจะแบบตอบสนองได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเพจ 1.5 เนี่ย แล้วก็ผมกดทำความเร็วสั้นๆนะครับ ได้ไปถึง 3 ต้นๆนะครับ ตัวนี้ก็ยังตอบสนองได้ดีอยู่นะครับ ด้วยโฟมที่มันนุ่มเด้งมากๆนะครับ แล้วก็พอใน pace เร็วๆนะครับ โฟมมันก็จะ firm มากขึ้นนะครับ ยังมีความเด้งอยู่ แต่ว่ามีอาการดีดมากๆนะครับ ยิ่งเร็วมากๆ ยิ่งดีดมากๆนะครับ คู่นี้ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือ เวลาเราแรงหมดนะครับ มันจะเป็นปัญหาเลยครับสำหรับผมนะครับ คู่นี้นะครับ คือตัวเนี้ยมันยิ่งกดยิ่งมานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดแรงหมดเนี่ยครับ ความไหลนะครับ มันก็จะไม่ได้ไหลมากนะครับ คือพอเราไม่มีแรงนะครับ มันจะทำให้เรารู้สึก ยวบได้นะครับสำหรับโฟมของเจ้าตัว Plaid 1.5 นี้นะครับ คือพอเราหมดแรงเนี่ยด้วยความที่โฟมมันเนี่ย ตอบสนองดีนุ่มเด้ง พอเราไม่มีแรงกดมันแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ตอบสนองกลับมาหาเรานะครับ แต่ว่าเรามาพูดถึง ข้อที่ผมไม่ค่อยชอบบ้างนะครับ คือตรงบริเวณอุ้งเท้าเนี่ยครับ สังเกตเลยมันจะเว้าเนี่ยครับ แล้วมันจะค่อนข้างแคบนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ เพื่อนๆหลายๆคนก็จะบอกนะครับว่าอุ้งเท้าเนี่ยมันแคบครับ แล้วก็ พอแคบปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นเลยว่า insole เนี่ยมันจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เขาจะทำ insole ขึ้นมาเหมือนคือรับอุ้งเท้านิดหน่อยนะครับ ในส่วนตัวผมเป็นคนเท้าล้มแล้วก็มีอาการเท้าแบนนะครับ มันก็จะรู้สึกอาการดันอุ้งขึ้นมานะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ แต่ว่าพอวิ่งไปเรื่อยๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากครับ ข้อนี้ก็ ติดนิดหน่อยตรงที่ว่าเนี่ยครับ ข้างในเนี่ยมันค่อนข้างแคบนิดหน่อยครับ แล้วก็เวลาวิ่งนะครับ เวลาเราเจอพื้นที่มันไม่ค่อยเสมอกันนะครับ คือข้างหน้าเนี่ยครับมันมั่นคงนะครับ เวลาลงเท้าส่งเท้าปั้งไปนะครับ มันก็จะออกตัวแล้วก็ลงพื้นได้อย่างมั่นคง แต่ว่าบางทีนะครับที่เวลาเราลงเท้านะครับ ข้างหลังถ้าพื้นมันไม่มั่นคงนะครับ โฟมเนี่ยครับด้วยความที่โฟมมันมีความอาการนุ่มเด้งมากๆนะครับ มันก็จะมีการดิ้นนิดหน่อยนะครับ เวลาส่งตัวออกไป เวลาเราเจอพื้นที่มันไม่มั่นคงนะครับ ผม ไม่ค่อยชอบอาการนี้สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราวิ่งไปเรื่อยๆแบบพื้นเรียบๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในส่วนของตรงนี้ แล้วก็เวลาเข้าโค้งนะครับ เหมือนกันครับ เข้าโค้งน้ำหนักมันเราก็จะลง ไม่เข้ากันนะครับ แล้วโฟมมันก็จะหยุ่นๆเวลาเราเข้าโค้งทำให้รู้สึกแบบ หวาดเสียวนิดหน่อยนะครับสำหรับส่วนตัวนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่เป็นก็ได้ครับ เพราะว่าผมมีอาการเท้าล้มนิดหน่อยนะครับ เวลาเข้าโค้งเท้ามันก็เลยองศามันก็เลย ไม่ค่อยได้ตามสรีระส่วนตัวนะครับ ในส่วนของราคานะครับ ราคาเนี่ยช่วงมันจะมีอยู่เป็นช่วง 3,000 ถึง 5,000 นะครับ ถ้าจะมีโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นพิเศษใน Shopee นะครับ เช่นวันที่ 2 เดือน 2 3 เดือน 3 อะไรเงี้ยครับ ก็จะมีโปรโมชั่นพิเศษลดให้มากขึ้นนะครับผม ก็สำหรับการรีวิว Qiaodan Feiying Plaid 1.5 ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ